ไป
อืม
ไป พี่โฟก
ขึ้นขึ้นทางเหนือไปเลย
อุ้ย อุ้ยหลานหล่อบอกต่อด้วย
คือบ่เคยเห็นเรา
นี่นี่ขึ้นทางเหนือขึ้นเหนือ
มา สวนคุณยาย
มาพี่
โฟกมานี่ลูก โฟกครับ สวัสดีครับ
นี่มันบ่ได้ นี่ปุ๋ยนี่คุณ
อีกสองเดือนเจอกัน ถุงเงินพาชมสวนคุณยาย อีกสองเดือนเจอกันค่ะ แก้วมังกร โดนพายุบ่ยาย
ล่มบ่ล่มกับโคนล่มที่ที่มัน
โอ้ย โดกแท้
ความสิแก่ความสิได้บ่มว่าสิเป็นเงินเป็นทองจังซี่บ่แม่น
แต่เสียดายแท้ ไม่ได้ขายเลยปีนี้คุณยาย
เอ้ย
แจกเด้อ ใครอยู่ไกลมาเอาไปกินนะคะ สวนคุณยายน้อมบ้านห้วยเม็ก
คิดว่าเข้าไปในบ้านเลย
<laughs>
ตรงนี้อยู่
โชค โชคอนันต์บ่แม่
เออ ไปเฮ็ดไปแก้วกินแซ่บๆมันบ่สมมันเลยแซ่บ
ถุงเงินไปเก็บมะม่วงไป
มันเลยบังมันบ่ได้แทนที่สิได้กินสุก ผู้เขาจองกินสุกก็จองเลยบ่ได้กิน
ไม่ได้กินก็กินสมเท่านี้ละ
บ่ได้เป็นเงินเป็นคำมันสิได้หลายเงินอยู่นี่ต้นบักใหญ่นี่แหม
อืม
มันเป็นตาได้ยังวะ ทำได้อยู่แต่ว่าหน่วยชุ่มจังซี่โล้นเบิดบ่ได้ดอก
คุณนะป้าที่โถ
มันสิกระเทือนแล้ว
อุ้ยคือโดกแท้
เก็บเอาเมื่ออัน เอาไปไปกินสมนำ
ไปฝากย่าด้วย ปอง
พวกนั้นเขาก็ตำกินแล้วกันกินไปให้ยายวีตำ
พกกระป๋องมาลูก
เอาลูกอ่ะ
ตำรวจร้าย
ไปไหวบ่โอ้ยเสียดายแทนที่จะได้กินสุกกินหยัง ผู้ก็จองกินสุกเขาเลยบ่ได้กิน
เหลือต้นเดียวนี่บ่
ต้นหมู่นั้นมันมันปีหน่วยปีนี้ มันเป็นหลายคักหลายตอนนั้นมันเลยว่าเต้าเป็นมันเลยมาเป็นต้นนี้คักบัดนี้
อืม มันล่มก็จะเฮ็ดจั่งใดเนาะ ควบคุมไม่ได้เนาะ
ผู้น่ะกระดูกขาลั่นอยู่ขวดขวดอยู่
อุ้ย
แต่มันทับอยู่นี่ก็ว่ามันหน่อยนี่เป็นรถอยู่นี่
อุ้ย อุ้ย
ผู้น่ะขาลั่นขวดขวดขวดอยู่อยู่ช่วยกันดิ
โอ้ยน่าเสียดายแท้
หาแนวมาทายอยู่ช่วยกัน
เอาไปทีละน้อยก่อนยาย
นอนเลย ฮะ
เอาไปทีละน้อยก่อนไปโฟกไปก่อนไปเดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่
ร้านหิวก็ไหวดิมันไงน่ะ
วางก่อนลูกวางก่อนเทก่อนไหม
มันหนัก
ดงสมไทยจ้ะดงสมไทย นี่ผักสมุนไพรนะคะ
ส่วนอันนี้ถุงเงินนะคะ
<laughs> นี่ถุงเงินและมะม่วงค่ะ และพี่บัวตอง มาเที่ยวสวนคุณยายที่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์
มันบ่เคยหา
มาเพื่องานนี้ ไปนู่นไปนะนะ
อุ้ยอันนี้น่าจะเป็นบัวสวรรค์ บัวสวรรค์ สวนยายนี่มีเยอะมากเลย อุ้ย ถุงเงินไปดูลำไยกับคุณยาย ไป ใช่แม่
อืมยันไอรอนแมน
โอ้
ไปอยู่หม่องใด
ย้อนแสงเนาะ ลำไยจ้ะ ป๊าดโถ
มันบ่ได้คล่องแคล่วปานนั้น
ดกจริง
เทใส่นี่หามคนละครึ่งเอา
ใจเต็มร้อยนี่ไก่ตาปลาดุก โอ้โห
เอามา
เจอเสิร์ฟ
กินแจ่วค่ะ ร้านรอฟันให้ เอามะม่วงนะลูกไม่เอามือนะ
เอานิ้วก้อย
<laughs> ได้บอให้ป้าฝานไหม ให้ป้าสับไหม
สับเลย ไม่สับหรอ
อ่ะ กิน แซ่บอ่ะ อืม อืม ย่าทำเผ็ดพอดเว้ย ผมไม่เผ็ดบ่ โอ๊ยป้ากินไม่ได้ อืม
จำรสดีนะปะ
มันจำรสดีว่าแบบเล่าจริง <laughs> อืม ผู้บ่าวหล่อๆกินแจ่วปลาร้าด้วยเนี่ย แซ่บปะ เอาช้อนออกสิ เอ้า จำว่าถือปอง <laughs> กินได้แต่เกลือเด้อ ชอบไหม มันเห็นหน้าร้อยคนหล่อๆ คนหล่อๆเห็นหน้าหน่อย ไม่เห็นชัดหรอกมันย้อนแสง
โอ้เผ็ดแล้ว
อืม เฮ้ยขึ้นน้ำลูกป่ะ พวกเรียนมไหนอะมสามบอก
ทดสอบ
พวกกินได้บ่ล่ะเผ็ดๆ
มสอง มันได้อยู่กินเก่งเก่ง
กินเผ็ดได้
อืม
รสจัดก็กินบ่ได้คือกันนะ
ยายเอาไหม
มันก็แซ่บของมันนี่รสจัดน่ะพอดีอยู่
กินน้ำอะไรน้องเพชร ยายใส่เลย ใส่กะปิบอก
บ่ใส่อั่น ใส่เกลือน้ำตาลเพิ่ม
อืม
พริกบ่มีหยังวะ เผ็ดเนาะ
แซ่บป่ะมันกรอบกรอบดีเลย แซ่บนะ มันไม่มีกินเลยหน้านี้มะม่วงดิบ
ไม่ได้ที่แตกอะไรกินปลาหมึกยังต้อง
เหงื่อแตก
กินปลาหมึกยังต้องคลุก
ยายก็เหงื่อแตก
ให้ละเอียดนะให้กินได้
เผ็ดก็เลิกที่ละลูก มันหยุดบอยู่เนาะมันแสบเนาะ <laughs> เอายายกับหลานสู้กัน
บางอย่างก็ย่าน
สิมาเบิ่งลูกเบิ่งหลาน
ใช่
พูดเรื่องผีพูดเรื่องผีแล้วพูดเรื่องคนตาย
กินยายลีพ่อใหญ่วินนั่นแหละ
มันมีอยู่สิ
อืม
กลิ่นหอมกลิ่นแป้งอะไรมัน ตั้งถึงกับกลิ่นหอม ขี้ไก่มังเลี้ยวเขาหน้าพ่อเขาสิ มันเป็นเครืออย่างบุเขาเขาเอิ้นอยู่เด็กหอมคือธูปเห็นไหม
มันจะมีว่านอันนึงนะเขาเรียกว่าว่านหอม
ตาย
บ้านหอมเป็นหัวบ้านหอมเดี๋ยวหนูเอามาให้ปลูกเด้อยายยายยายอยู่บ้านแล้วปลูกไว้
บ้านนั้น พ่อไอ้น้ำข้นอยู่
สมัยก่อนเคยเฮ็ดใส่น้ำสงกรานต์
อุบลแกว่ามันบ้านนี่ยังนี่ล่ะมันมันเนี่ยมันบ้านนี่ยังบุแกว่าแมนมันมีบ้าน
แมนแมนอันนั้นล่ะ เอาหัวมันมาทำว่านน้ำหอมนี่
หอมก็ถูกเลยมั้ง
อืมเป็นคนกินคนตายผู้สาวหรือคนตายผู้เฒ่านี่
อืมคือถอด
ว้าย
เพิ่นก็ให้กินดอกมะลิก็มันซื้อมะลิเนาะ
<laughs> อืมอ๋อยามันเป็นมะลิยาเป็นซื้อดอกมะลิ อืม เอา
เดี๋ยวน้องไม่ได้ต้น
ไปก่อนเนาะบ๊ายบายครับ
เลิก